สวัสดีครับแล้ววันนี้อยู่ผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์ ผมพามาอยู่กับรถที่หายไปนานเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ Chevrolet อีกหนึ่งคันรถคันนี้นะครับเป็นปี สิบแปดจุดสิบแปด แท้เลยและรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่าเราทำการจัดแม็กแต่งทรงให้เรียบร้อยแล้วตัวยางนะครับเป็นยางแก้มสูงยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะตัวแม็กเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับสภาพเนี่ยเนี้ยบมากเลย อ่ะรถคันนี้บอกมาขนาดนี้แล้วผมเปิดราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ Chevrolet ดาวน์อยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีบริการเซ็นทั่วประเทศพร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูในส่วนด้านหน้ารถกันนิดนึง รายละเอียดด้านหน้ารถนะครับจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับสีบรอนซ์น้ำตาลนะครับที่เป็นสีเดิมจากโรงงานนะกระจังหน้าโครเมียมต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดตัวไฟไม่ได้มีการแตกร้าวหรือเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะครับ สภาพเนี่ยยังคงสภาพสวยเนียบเลยรถคันนี้นะครับออกจากศูนย์พระรามสองนะครับศูนย์กรุงเทพพระรามสอง เอ็ม เค นะครับ Chevrolet เอ็ม เค โอเคผมพาไปดูในส่วนด้านข้างกันนิดนึง อ่ะมาอยู่ในส่วนด้านข้างกันรถคันนี้กันนะครับไปดูในส่วนสเปคยางกันหน่อย ตัวยางนะครับมาพร้อมกับยางเบอร์สองสามห้า สี่สิบห้านะครับขอบสิบแปดรถคันนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าตัวยางแก้มสูงแนวยีราฟนะครับสภาพเนียบๆสวยๆเลยนะครับไปดูในส่วนภายในรถกันกันต่อนะบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ย book service ต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดนะแต่ผมเปิดให้ดูได้เลย อ่านี่ book service อยู่ครบทั้งหมดนะครับ ตัวนี้สภาพยังอยู่ครบเรียบหมดเลยนะครับ แผงคอนโซลนะครับไม่ได้มีการรอยลอกรอยถลอกรอยขูดรอยขีดอะไรกันนะครับยังคงอยู่ในสภาพที่สวยงามและเนียบมากๆนะครับรถคันนี้หน้าจอเทปวิทยุนะครับยังเป็นแบบสัมผัสแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นตัว แอล ที อ่ะตัว แอล ที ระบบสัมผัสปกติสามารถใช้การได้ทุกอย่างนะครับ เห็นได้ว่าตัวพลาสติกตรง ซี ดี ก็ยังไม่ได้ลอกเลยนะครับแผงแอร์ต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดเป็นของเดิมไม่ได้มีรอยลอกรอยถลอกรอยขูดรอยขีดทั้งนั้นตัวเกียร์นะครับมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาที่มาพร้อมกับเกียร์หก speed หัวเกียร์ไม่ได้มีการลอกเช่นกันรถคันนี้เนี่ยสภาพเนี้ยบมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนเลขไมล์กันหน่อยรถคันนี้เลขไมล์จากค่อนข้างเนี่ยเยอะนิดนึงนะครับเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน กิโลตัวพวงตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ ธรรมดานะครับเป็นพวงมาลัย power เลยนะรถคันนี้ โอเค รถจะเดิมไม่เดิมนะครับผมพาไปดูในส่วนซอกในแผงประตูรถกันต่อรายละเอียดซอกในแผงประตูรถคันนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่าตัวรอยน็อตต่างๆเนี่ยยังคงอยู่ครบหมดเลยรอยน็อตเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบแน่นอนตัวรถเรายืนยันว่าไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อดังนั้น ระบบปรับกระจกนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะรถคันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับตัวเบาะไม่ได้มีการขาด อ่ะแต่อาจจะมีรอยเปื้อนบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานตามปกติ ด้านหลังเนี่ยยังคงสภาพที่เนี้ยบมาก ไม่ได้มีการตัดแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยตัวเบาะแคปก็ยังคงอยู่สภาพเดิม อ่ะสภาพสวยเลยนะครับ ไปดูในส่วนด้านหลังกันต่อ รายละเอียดด้านท้ายรถคันนี้นะครับสติกเกอร์ Chevrolet ต่างๆ ยังคงอยู่ครบทั้งหมดนะ ตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวไฟท้ายนะครับไม่ได้มีการแตกแล้วไม่ได้มีการเปลี่ยน โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนรอยน็อตเม็ดอาร์คด้านหลังกัน อ่ะก่อนจะไปดูในส่วนรอยน็อตเม็ดอาร์คนะครับจะเห็นได้ว่าตัวแม็กไลเนอร์เนี่ย สภาพเนี่ยยังดีอยู่เลยแม็กไลเนอร์นะครับเป็นของเดิมจาก Chevrolet นะครับตัวรถเนี่ยบ่งบอกว่าไม่ได้มีการขนหนักบรรทุกหนักแรงๆนั้นนะครับรถคันนี้ แน่นอนนะครับว่าเม็ดอาร์คด้านหลังก็ยังคงอยู่ครบ ตัวรถไม่ได้มีการชนท้ายทิ่มท้ายแต่อย่างใดเลยนะครับรถคันนี้สภาพเนี่ยเนียบมากๆ โอเคดูกันครบแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับในส่วนรายละเอียดห้องห้องเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่าส่วนใหญ่เนี่ยรถ Chevrolet จะซื้อไปค่อนข้างแต่งที่เยอะนะครับแต่รถคันนี้เนี่ยห้องเครื่องยนต์ยังอยู่ในสภาพที่เดิมเนียบอยู่เลยนะครับผมพาไปดูในส่วนห้องเครื่องยนต์ใกล้ๆกันหน่อย อ่าคานหน้าของเดิม ตัวรอยคานหน้าตรงนี้ก็ยังคงอยู่นะสติกเกอร์มอกต่างๆคงอยู่ครบตัวเครื่องไม่ได้มีการโมหรือเปลี่ยนอะไร ใดๆมาทั้งนั้นนะครับรถคันนี้ สภาพเนี่ยบอกไว้เลยว่าสวยเนียบมากๆ ฝากระโปรงนะครับจะเห็นได้ว่าตัวรอยน็อตฝากระโปรงก็ไม่ได้มีการขันการถอดการแกะใดๆทั้งนั้นนะครับตัวรถไม่ได้มีการชนหน้าจิ้มหน้ามาแต่อย่างใด ตัวเครื่องมาพร้อมกับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะรถคันนี้จะเห็นได้ว่าไม่ได้มีการโมเครื่องแต่งเครื่องหรือแต่งอะไรใดทั้งนั้นนะครับสภาพเครื่องยังอยู่ในสภาพที่บอกไว้เลยว่ายังสวยอยู่เลยนะครับรถคันนี้ โอเคผมย้ำราคาให้อีกทีแล้วกันรถคันนี้นะครับเป็น Chevrolet จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตัวรถเป็นปีคศสองพันสิบแปด แท้นะครับรถคันนี้ออกจากศูนย์ เอ็ม เค พระรามสองนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับดาวน์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับค่างวดไม่เยอะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย ประมาณนี้ ขึ้นลงประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาที่ Facebook Page ด้านบนหรือเบอร์นี้ขึ้นด้านบนได้เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับเรามีบริการเซ็นให้ทั่วไทยพร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบรถรุ่นนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทุกแฟนเพจและ YouTube ประเสริฐเจริญยนต์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ